ครับวันนี้กับช่องเดี๋ยวเกมเมอร์นะครับทุกคนวันนี้ผมอาจจะไม่ได้ลงคลิปนะครับเพราะว่าเอ้ย ผมอาจจะไม่ได้ลงคลิปหลายวันนะครับเพราะว่า บางครั้งเน็ตมันก็ error บางครั้งก็เออฝนตกแล้วมันก็เลยรำคาญตอนนี้ก็คือฝนตกนะครับทุกคน อย่างงอ่ะโอ้โห เดี๋ยวตอนท้ายๆเดี๋ยวให้ดูว่าฝนมันตกยังไงแล้วแต่ก่อนหน้านี้ตกหนักมากวันนี้ผมจะมาพารีวิวบ้านกันนะครับทุกคน อ่าบ้านทั้งสองหลังตรงเนี้ยโอ้มีบ้านต้นไม้ด้วยของผมจำได้ แต่คนละต้นไม้นะครับทุกคนเอออันนั้นมันเหมือนกับว่าเป็นเป็นเหมือนกับฟาร์มอะไรสักอย่างใช่ไหมครับทุกคนแต่มันไม่ใช่มันคือบ้าน <laughs> นะครับทุกคน วิ อ่าบ้านหลังแรกก็คือบ้านต้นไม้ อ่าแล้วก็ทำคอกไว้แบบนี้ ใช่ เออ เดี๋ยวนะกินทั้งหลังเลยเหรอโอ้โห อย่างโหดเหี้ยมอ่ะ ไม่น่าเชื่อเลย เฮ้ยมันกินทั้งหลังแบบนี้เลยเหรอ โอ้โหไอ้ต้นไม้บ้าเอ้ย ต้องแปะโอ้โห เล่นโหดมากปลูกต้นไม้ทีโอ้โหหลังคาหายไปเป็นแถบเลย อ่าเดี๋ยวรีวิวนอกบ้านแป๊บนี่นอกบ้าน อันนี้ผมเคย อันนี้มันไม่เกี่ยวนะครับทุกคน ถ้ามันไม่เกี่ยวก็บ๊ายบาย บ๊ายบายนะไอในถ้ำนี้ไม่ได้เป็นอะไรกับพวกเราเลย ระเบิดทิ้ง goodbye goodbye นะครับไอถ้ำบ้า ปัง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 หมูแตกไปแล้วหนึ่ง อ่าในบ้านมันก็จะประมาณนี้ เอ้ยนอกบ้านส่วนในบ้านก็ดูไปแล้วนะคะทุกคนเดี๋ยวไปดูใหม่ก็ได้ที่จริงผมมี jump boost นี่หว่าแต่ว่าผมเปิดรั้วเฉย อ่า ในบ้าน อืมมันก็จะประมาณนี้นะคะทุกคน นี่ ต่อไปบ้านหลังที่สองบ้านหลังที่สองก็เป็นบ้านอะไรดีบ้านเออ Npc ดีกว่า ผมสร้างนู่นตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้น เห็นไหมครับทุกคน เออใส่ผู้แป๊บ บิน อ่าตรงนี้ เออหยุดหยุดหยุด ไป ปึ๊บอ่า มีวิลเลเจอร์แอบเดินออกมาก็ได้นะครับทุกคน นี่ อืมชั้นสองโคตรรก ชั้นสามล่ะ เฮ้ยชั้นสามก็พอได้อยู่นะแต่ว่าชั้นสองโอ้โหอัดแน่นเป็นปลากระป๋องเลยมั้งเฮ้ย ชั้นแรกจะเป็นของผมนะครับทุกคน ดูจากสภาพได้เลย Enchant Flint and Steel Enchant ได้ไหม เดี๋ยวลองดูนะ Flint and Steel น่าจะ Enchant ไม่ได้นะ ใช่ Enchant ไม่ได้ โอเค แค่นี้แหละ บ้านหลังสุดท้าย มันเหมือนกับเป็นเอ่อ tower ฟาร์มอะไรสักอย่าง เออ ไป เปิดพลุ firework ไป เข้าบ้าน วิ ติดแงกแตดหงิก อ่ะเดี๋ยวลงไปชั้นล่างก่อนเลยนะครับทุกคนไปรีวิวข้างล่าง เออปึ๊บ อึ๊บ อันนี้ไม่ต้องงงนะครับว่าว่ามันคืออะไร ก็คือที่ทิ้งขยะนะครับทุกคนอย่างเช่น เราทิ้งของอะไรก็ได้ที่ไม่จำเป็นก็อย่างเช่น เอ่อ redstone ประมาณนี้ ผมทำเครื่องนี้ไว้ มันมันก็จะทิ้ง item ติ๊กต๊อกติ๊กต๊อกแบบนี้ครับ ทุกคนอาจจะไม่ได้ยินเลยนะครับ แต่ว่าทุกคนก็รู้เสียงนะครับ ว่ามันเป็นยังไงครับ อ่ะ ชั้นแรกเป็นของผมเหมือนเดิม เพิ่มเติมคือจะใหญ่มากใหญ่เหมือนเลย อันนี้อาจจะมีเถาวัลย์นะครับ ผมไม่ได้ตกแต่งมันจะเป็นต้น dark oak นะครับ ที่มันมีเถาวัลย์อยู่แล้วนะครับ ทุกคน อันนี้ผมสร้างได้ไง ผมไม่ได้สร้างนะครับ ไอไอต้น dark oak ผมปลูกเองนะครับ ปลูกแบบว่า เออแบบว่าแบบเนี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมสาธิตให้ดูมันจะก็จะเป็นประมาณเนี้ยเออเอาเอา glass block มาก็ได้ที่จริง ทีนี้ก็ตามด้วยเออ dark oak sapling อ่าก็ประมาณนี้ วิธีก็คือง่ายๆ อันนี้รู้ไหมผมทำอะไรนะคะทุกคน อ๋อ ในสายปลูกไม่ได้ด้วยว่ะ เฮ้ย จริงดิ เฮ้ย อ่ะ ผมทำแบบนี้ ปึ๊บ อ่ะ ปลูก มันเหมือนกับไม่มีอะไร มันไม่สูงเหมือนกับต้นนู้ แต่ว่าผมอะ แบบว่าง่ายๆ เทคนิคก็คือ เออให้ให้มันมีสี่บล็อก ต้น dark oak อะก็คือให้มันมีสี่บล็อกแบบนี้ อ่า ให้เห็น เออท่อนไม้แบบนี้ ทีนี้เราก็วาง glass block นะครับทุกคน แต่ว่าที่จริงเคลียร์ใบไม้ก่อนก็ได้นะครับทุกคน อ่า เมื่อเสร็จแล้วให้เราปลูกต้น dark oak sapling ลงไปนะครับทุกคน หรือว่าต้นอ่อนนะครับ อ่า ทีนี้ก็เร่ง อ่า มันก็จะต่อตัวแบบนี้ที่จริงทุกคนก็ก็เออขุดดินออกแล้วก็ตามด้วย เออ เออตอไม้ของ dark oak นะครับทุกคนเอามาใส่นะครับทุกคน ต่อไปก็จะเป็นชั้นสองนะครับ ชั้นสองมันไม่มีอะไรมากนะครับ มันเป็นที่ชมวิวเฉยๆ ก็มันก็จะประมาณนี้นะครับทุกคน ว้าว วัด อ่ะ ชั้นสุดท้ายก็คือทุกคนจะเห็นแล้วใช่ไหมครับ มันก็คือชั้นสามก็คือฟาร์มนั่นเอง อาจจะงงนะคะว่าทำไมผมตั้งหลังคา ก็ก็เพื่อไม่ให้แบบว่าผมกระโดดแล้วเผลอกระโดด แล้วมันก็จะทำลายแปลงผักนะครับทุกคน เนี่ยเห็นไหม มันก็จะไม่ทำลายแปลงผักนะครับ แต่แต่ถ้าบินมันก็ยังไม่ค่อยทำลาย นะครับทุกคน แต่แต่ถ้าสมมติว่าเราก็ เออแล้วแล้วน้ำอ่ะ มันวางได้ไง คำตอบก็คือวางได้ปกตินะครับทุกคน วัดไม่รู้จะบอกทำไม อุ้ย ไป อ่า เออ โอ้ เวียคอนไปสูงจัง อ่า บ้านหลังนู้นสวยมาก บ้านหลังนี้มันก็ดีนะครับ อันนี้ผมคิดว่าทุกคนช่วยโหวตกันหน่อยนะคะ ว่าระหว่างบ้านต้นไม้ บ้าน Npc กับบ้านผมตรงนั้นน่ะ นั่นแหละ บ้าน Npc ได้ง่ายๆแล้วก็บ้านต้นไม้ แล้วก็บ้านต้น dark oak ที่ใหญ่ที่สุด คิดว่าอันไหนดีสุดก็โหวตมาได้นะครับ หมายเลขหนึ่งก็คือบ้าน dark oak หมายเลขสองก็คือบ้าน Npc สีขาวๆนู่น ส่วนบ้านหลังที่สามก็คือบ้านต้นไม้นี้นะครับ ทุกคน ก็คือโหวตหนึ่งหรือสองหรือสามนะครับ ทุกคน โหวตมาได้นะครับ ถ้าโหวตเสร็จแล้วรบกวนที่ เอ่อ รบกวนที่จะกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะครับทุกคน ให้ถึง สี่ร้อย sub นะครับ บ๊ายบาย